โครงการสื่อข้อมูลและข่าวสารสำหรับการเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของจังหวัดกำแพงเพชร ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวกรวิภา แซ่เล้า หลักการและเหตุผล สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงาน ปปช. ได้พัฒนาเครื่องมือการประเมินเชิงบวก เพื่อเป็นมาตรการป้องกันการทุจริต และเป็นกลไกการสร้างความตระหนักให้หน่วยงานภาครัฐ มีการดำเนินงานอย่างโปร่งใสและมีคุณธรรม โดยใช้ชื่อว่าการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการทำงานของหน่วยงานภาครัฐ เริ่มดำเนินการในปีงบประมาณ พ.ศ. 2556 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน และมีการขยายขอบเขตและพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นตามลำดับ ทั้งนี้ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2561 เห็นชอบให้หน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงานให้ความร่วมมือและเข้าร่วมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2561 ถึง พ.ศ. 2564 โดยใช้แนวทางและเครื่องมือการประเมินตามที่สำนักงาน ปปช. กำหนด การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ เป็นการประเมินเชิงบวกที่ครอบคลุมการปฏิบัติราชการของหน่วยงานภาครัฐในทุกมิติ ตั้งแต่การบริหารงานของผู้บริหาร และการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงาน ตลอดจนประเมินระบบงาน โดยเฉพาะกระบวนการเปิดเผยข้อมูล กระบวนการจัดซื้อ จัดจ้างที่มีความโปร่งใส รวมถึงขั้นตอนและกระบวนการปฏิบัติงาน และการให้บริการที่มีมาตรฐาน และมีความเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ ตลอดจนมีคุณลักษณะที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล รวมไปจนถึงการประเมินวัฒนธรรมในหน่วยงานที่มุ่งเน้นการสร้างเสริมวัฒนธรรมและค่านิยมสุจริต และประเมินแนวทางในการป้องกันการทุจริต และการป้องกันการปฏิบัติงานที่อาจจะก่อให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อน ตลอดจนประเมินผลการปฏิบัติงานในภาพรวมที่สะท้อนได้จากการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก ซึ่งล้วนแต่มีความสำคัญ และสามารถสะท้อนให้เห็นถึงคุณลักษณะที่ดีในการดำเนินงานที่มีคุณธรรม และมีธรรมาภิบาล ที่หน่วยงานภาครัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ พึงจะต้องมีและยึดถือปฏิบัติได้เป็นอย่างดี ซึ่งมีแบบตรวจการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ วัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการประเมินระดับการเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะของหน่วยงาน เพื่อให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ ในตัวชี้วัดการเปิดเผยข้อมูล และการป้องกันการทุจริต สำหรับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ของจังหวัดกำแพงเพชร ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 สำนักงานจังหวัดกำแพงเพชร จึงได้มอบหมายหน้าที่ในการจัดทำข้อมูลและข่าวสารสำหรับการเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของจังหวัดกำแพงเพชร ภายใต้ตัวชี้วัด 1 ถึง 12 ทั้งนี้ และรวบรวมข้อมูล 13 ถึง 43 เพื่อดำเนินการเผยแพร่ข้อมูลของจังหวัดกำแพงเพชร วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการเผยแพร่ข้อมูลของจังหวัดกำแพงเพชร 2. ตอบการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ในตัวชี้วัดการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ กลุ่มเป้าหมาย คือ บุคลากรและประชาชนของจังหวัดกำแพงเพชรที่ต้องการข้อมูลและข่าวสารจากเว็บไซต์จังหวัดกำแพงเพชร ขั้นตอนการดำเนินการ 1. วางแผนการดำเนินงานเว็บไซต์ ร่วมกับทีมเว็บไซต์มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร 2. รวบรวมฐานข้อมูล โครงสร้าง ผู้บริหาร บุคลากร และข้อมูลจังหวัดกำแพงเพชร 3. ออกแบบ สี และรูปแบบที่ใช้ให้เหมาะสมกับเว็บไซต์จังหวัดกำแพงเพชร 4. จัดทำอินโฟกราฟิก ระยะเวลาการดำเนินงาน ตั้งแต่ 1 มกราคม 2565 ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2565 รวมระยะเวลา 70 วัน งบประมาณ ไม่ใช้งบประมาณ ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ข้อมูลมีลักษณะตรงต่อการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ในตัวชี้วัดการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะของจังหวัดกำแพงเพชร 2. สามารถนำมาใช้เป็นฐานข้อมูลของเว็บไซต์จังหวัดกำแพงเพชร สรุปผลการดำเนินโครงการ สื่ออินโฟกราฟิกที่ได้ถูกจัดทำขึ้น ได้มีการนำเข้าร่วมหารือ และแสดงความคิดเห็นกับทีมผู้จัดทำและจัดการดูแลเว็บไซต์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร และผ่านการกลั่นกรอง ทั้งประเภทของข้อมูลข่าวสาร และการออกแบบ จัดวาง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่และทีมเว็บไซต์มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ได้มีการลงความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน และสร้างสรรค์สื่อ โดยประกอบไปด้วย โครงสร้างผู้บริหาร และองค์กรข้อมูล ผู้บริหาร คณะกรมการจังหวัด อำนาจหน้าที่ของจังหวัด ทำเนียบผู้ว่าราชการจังหวัด และทำเนียบหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งเป็นส่วนจำเป็นที่จะต้องถูกนำเสนอลงเว็บไซต์จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อให้อยู่ในเกณฑ์การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในหน่วยงานภาครัฐ ภายใต้ตัวชี้วัด 1-12 ทั้งนี้ และรวบรวมข้อมูล 13-43 เพื่อดำเนินการเผยแพร่ข้อมูลของจังหวัดกำแพงเพชร